สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ จะมาทำการผ่านะครับ ผ่ามดลูกให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นว่าภายในมดลูกวัวควายเนี่ย ในสรีระของเขาเนี่ยมีภายในมีอะไรบ้าง เพื่อจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังจะศึกษาเรื่อง Anatomy วัวควายเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ จะได้รู้ว่า ภายในมีอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะขอทำการผ่า แล้วก็จะอธิบาย เราจะเริ่มต้นผ่ามาจากอวัยวะเพศเขาเลยนะครับ กรรไกรเริ่มไม่คมแล้ว เอาไปปลายเลยให้มันกินไปปลายเออนั่นแหละ เหนียวมากนะครับ หนังวัวหนังควายนี่ อันนู้นยิ่งยันยิ่งไปใหญ่เลยมั้งเอาลองดิอ่ะพัดลองเอาใหม่ดิ
อันนี้มันเข้าง่ายอยู่ เข้ายากไหม
อันนี้
ช่วงแรกเลยครับ
คือการเรียนผสมเทียมเนี่ยครับ การคนที่จะรู้จากเรื่องการผสมเทียมเนี่ย เราจะต้อง <coughs> ศึกษาเรื่อง อ่าสรีระให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ต้องมีความ ละเอียดอ่อน เพราะว่าอันนี้คือเป็นระบบสืบพันธุ์ของสัตว์ นะคนที่เรียนผสมเทียมจะต้อง
มันขดหรือเปล่า
เอ่อศึกษาเรื่องสรีระของเขาครับ
อืมมันเข้ายาก ตัวนี้เข้าง่ายอยู่
ให้มันกินไปปลายไปกัน
พูดบ่
เพราะว่าบางตัวเนี่ยมดลูกมันก็ จะผ่านการมีลูกมาเยอะ พี่น้องเกษตรกรรักษามดลูกไม่ดีครับ ก็จะทำให้มดลูกคด คำว่ามดลูกคดนี่ไม่ใช่คดที่โพรงมดลูกนะครับ คดที่ตรงคอมดลูกมันมันจะมีอาการ เขาเรียกว่าพังผืดยึดเกาะ ก็จะทำให้มดลูกเนี่ยสอดปืนผ่านไปได้ยาก ไหนลองทำท่าสอดปืนให้ดูดิ ลองสอดตัวนี้ดิ อ่าเนี่ยนะครับ ลักษณะการฝึกสอดปืน ของผู้เรียนนะครับ ก็จะสอดแบบนี้ นะครับ อันนี้คือการฝึกเริ่มต้นการฝึกเรียนผสมเทียมจะต้องจับ จับคอมดลูกให้เป็นนะครับ แล้วก็จับปืน จับปืนต้องจับให้เป็นแบบทนุถนอม แบบทำแบบธรรมชาตินะครับ ดึงกลับไปหน่อยก็ได้ถ้ามันตึงมาก มันดึงคอมดลูกกลับนั่นแหละ ถ้ามันยาวมากเราก็ดึงกลับเข้าไป อ่ามันก็จะต้องมีการฝึก ใช้ double sheath นะครับ ใช้ปืน พอไปถึงหน้า cervix ก็รูด double sheath ออก เพื่อจะเอาแต่พลาสติกชีทเข้าไปเพื่อไปเดินน้ำเชื้อ ในโพรงมดลูกนะครับ อ่า มันจะมีตำแหน่งนะครับ จะต้องผ่านคอมดลูกสามเปราะเข้าไปก่อน แล้วก็ มันจะมีตำแหน่งการเดินน้ำเชื้อนะฮะการ อ่าไหนถึงยัง
ถึงแล้วค่ะถอดคืน
เอาถึงแล้วไม่ นี่ถึงเอาทำให้ถึงก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่า ตำแหน่งตรงไหนที่เราจะเดินน้ำเชื้อนะครับ อ่ะ นี่ขังปืนไว้ นี่คือปืนมาถึงจุดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับในตัวนี้ปืนมาถึงจุดนี้แล้วเอางัดปืนโผล่ขึ้นมา
เดี๋ยวค่ะอาจารย์มันไปไม่ถึง
อ๋อมันยังไม่ได้เข้ามาเลย เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เข้ามายัง อ่ะพาพาต่อไป อ่าโอเค อ่ะทุกคนมาดูตรงนี้ มาดูนี้ก่อน พามาดูนี้ก่อนครับทิ้งปืนไว้นั่นนะ อ่าเนี่ยเห็นไหม ก่อนที่จะเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนตูดไก่ มันจะมีลักษณะจุนๆขึ้นมาเหมือนตูดไก่เดี๋ยวนะ มองไม่ชัด อ่า นี่ครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนตูดไก่ นี่คือเรียกว่าหน้า cervix นะครับเป็นภาษาที่ทางแพทย์เรียกว่าหน้า cervix แต่เรา คนธรรมดาผมก็เรียกว่าตูดไก่นั่นแหละครับนะมันจะมีนูนๆขึ้นมาเห็นไหมครับ เป้าหมายของเราคือเอาปืนมา อ่า เป้าหมายของเราคือเอาปืนปืนเข้าไปทางนี้ครับ ปืนเราจะเข้าไปทางนี้ นะปืนจะเข้าไปที่ตูดไก่เนี่ยครับเพื่อจะผ่านสามเปาะ อ่าโอเคทีนี้ ผ่านตูดไก่แล้วผ่าดูเลย นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ห้องน้ำ จะเอาน้ำมาไหม
เอาหมดเลย
ห้าลูกนั่นน่ะ อยากให้เต็มที่
เอาลงไปเอาลงไป
ไม่เยอะมากไม่ได้ เอาแค่สามเยอะมากกินไม่เดี๋ยวค่อยหยิบเอาเดี๋ยวก็กะก็ได้
ลดลงก็ได้ครับอาจารย์
เอาแล้วที่เหลือจะไปทำอะไรอะ ยำบ่
ยำครับยำกินเลยครับยำมะม่วงเฉยๆครับ
อ่าที่สองยังไม่ผ่านถอยถอยมาตัดใหม่ถอยมาตัดใหม่ มันยัง พยายามสอดให้เจอรูแล้วค่อยๆลงกรรไกรไม่งั้นมันจะเป็นแผลมันจะไม่เฉียบ มันจะสังเกตยากเอออย่างนั้นนะ ต่อเนื่องไปเลย อ่าโอเคพอก่อน เบรกก่อน นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เห็นไหมครับมันจะมีเป็นคันๆอ่าตัวนี้เป็นตัวปาก ปากหน้า cervix ที่ผมเรียกว่าตูดไก่เมื่อกี้นะครับพอสอดปืนไป ปืน พอสอดปืนไปนะครับพอสอดปืนไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปชนตรงนี้ ทีนี้เราก็จำเป็นจะต้องหาหาให้เจอนะครับหารูต่อไปให้เจอมันก็จะไปเป็นเปาะที่สองนะครับเปาะที่สองแล้วก็จะมีเปาะที่สามตรงนี้คือจุดที่วางวางน้ำเชื้อ อ่ะผ่าไปอีก อ่ะโอเคละ นี่แหละครับพี่น้องเห็นไหมครับ เวลาเราสอดปืนผ่านจุดนี้ไปจุดสองผ่านจุดสองไปจุดที่สามเรียกว่าเปราะนะครับภาษา นักผสมเทียมเรียกว่าเปราะพอปืนถึงตรงนี้จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ปล่อยน้ำเชื้อนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ปล่อยน้ำเชื้อน้ำเชื้อก็จะวิ่งไปทางปีกมดลูกนะครับ วิ่งไปทางปีกมดลูกถ้ามันตกไข่ข้างไหนก็จะไปปฏิสนธิข้างนั้นนะครับอ่ะทีนี้ผ่าออกทั้งสองแฉก เออไม่ไม่ไม่ยกละไม่ยกมีกรรไกรละสอดเป็นรูไปเลย สอดตามรูไป ถ้ายกกรรไกรเราจะไม่เห็น
ตัดนะครับ
นำเป็นรูเข้าไปนำเป็นรูเข้าไป ให้เจอรูอ่านั่นแหละ ไล่ให้หมดไล่ให้หมดเดี๋ยว ไล่ไล่แถบนี้ให้หมดก่อนนี้มันยังไม่ไม่ขาดเห็นไหมเนี่ย มันยังเป็นเนี่ยต้องไล่ให้มันเป็นธรรมชาติออกมา อันนั้นทะลุแล้ว ไล่ให้หมดเลย
ใส่นี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ตัดขาดตัดขาดไม่ได้ อ๋ออ๋อนั่นแหละตอดตอดไป
อันนี้อันนี้ครับ
โอเคเอาอีกนี้ฝั่งหนึ่งไป นั่นแหละ จะได้เห็นชัดเจนทีนี้ คือคนที่เขาอยากจะรู้จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อมดลูกมาผ่า แต่สำหรับคนที่จะฝึกเรียนผสมเทียมตัวนี้จำเป็นต้องมีนะครับ ตัวมดลูกเนี่ยจำเป็นต้องมีถ้าไม่มีทำไม่เป็นนะครับ อยู่ๆจะไปสอดตัวเป็นเลยยากมากครับทั้งดิ้นทั้งเตะทั้งถีบ
ซื้อของ
หอมมีแล้วเอามาแล้ว
มันจะมี อ๋อวันนี้ต้มยำใช่ไหม
อ๋อใช่
สามแล้วนะ เก้า
อ่าโอเคครับได้ละ เนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นไหมครับว่า อันนี้คือปีกมดลูกนะครับนี่คือปีกมดลูกความอยู่ภายในเนี่ย ข้างในของมดลูกเนี่ยครับจะสะอาดมากนะครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้มดลูกอักเสบเรื้อรังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นความไม่มีอะไรเจือปนอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปล้างมดลูกก่อนผสมหรืออะไรต่างๆก็ไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่า บางคนบางท่านบอกว่าโทรมาปรึกษาบอกว่า ควรจะล้างมดลูกก่อนผสมหรือไม่นะครับจริงๆแล้ว ไม่จำเป็นเลยครับไม่จำเป็นต้องไปล้างเพราะว่ามันเป็นที่สะอาดอยู่แล้วนะครับ แล้วการที่ผลิตเมือกเนี่ยครับเมือกการวัวควายกลับสัตว์เนี่ยตรงบริเวณปีกมดลูกเนี่ยครับจะเป็นตัวผลิตเมือกออกไปเมื่อผลิตได้เวลาแล้วเขาก็จะขับออกมาที่อวัยวะเพศนะครับเนี่ยเป็นเมือกเมือกอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเป็นเมือกเมือกลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สีแดงอย่างนี้คือหมายความว่า ผนังมดลูกอาจจะ มีแผลมีอะไรก็ทำให้เขาขับเป็นเลือดออกมาซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่อันตราย แต่ถ้าเมือกเป็นสีขาวขุ่นนะครับเมือกเป็นสีขาวขุ่นนั่นแหละครับ มดลูกอักเสบไม่ควรจะผสมนะครับไม่ควรจะผสมเพราะว่า ไอ้นี้หมายถึงว่า อ่าอักเสบแล้วไม่มีโอกาสผสมติดนะครับ นะแล้วก็ นี่ครับก็เราผ่ามาจากอวัยวะเพศเขาเนี่ย หนังส่วนนี้จะเป็นหนังที่หนามากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับการตัดไม่ได้ตัดแบบง่ายๆเลยนะครับ ตัดอีกลูก อ่าเราไม่ได้ตัดแบบง่ายเลยนะต้องลงแรงเยอะมากคนผ่าจะต้องลงแรงเยอะก็แสดงว่า อ่ามดลูกของสัตว์เนี่ยมีความเหนียวเหนียวพอสมควรนะครับ เหนียวพอสมควร นะเพราะฉะนั้น พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น
ดาว
ลักษณะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ถามว่า เมื่อกี้ กระเพาะเยี่ยวนี่กระเพาะเยี่ยวอยู่นี่นะครับ กระเพาะเยี่ยวอยู่นี่นะ ท่อนำกระเพาะเยี่ยวก็ จะมาจากอวัยวะเพศเหมือนกันนะครับ แต่เขาจะแยกลงข้างล่างนะครับเนี่ยรูแยกลงข้างล่าง อ่าเนี่ยครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับอันนี้คือรูกระเพาะเยี่ยว ถ้าเกิดเราเฉียงปืนลงข้างล่างมันจะเข้าไปในกระเพาะเยี่ยวนะครับจะเข้าไปทางนี้ เพราะฉะนั้นหลักการผสมเทียมจึงต้องเฉียงปืนขึ้นบนตลอดเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการ เข้าไปในกระเพาะเยี่ยวกระเพาะเยี่ยวรูใหญ่นะไม่ใช่รูเล็กๆนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ย รูเท่านิ้วเลย ใส่ไปสามนิ้วก็ได้สองนิ้วก็ได้เนี่ย อ่า โอเค เห็นไหมเห็นเห็นเคาะปากมดลูกยัง อ่ะผ่าไปอีก อันนี้เราผ่าตัวที่สองแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คือการเรียนผสมเทียมเนี่ยครับจำเป็นจะต้องผ่าให้ดูนะฮะอ่านี่เห็นไหมฮะนี่ลักษณะ ลักษณะของหน้า cervix นะครับคือปากมดลูกนั่นเองนะฮะ เราก็จะสอดปืนเข้าไปตรงนี้แหละครับ บางคนหาไม่ถูกนะครับบางคนหาไม่เป็นหาไม่เจอก็จะหลงประเด็นนะฮะจะหลงประเด็นก็จะดันข้างเขาเรียกว่าดันข้างบ้านโน่นนี่นั่นนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าหาถูกนะอ่ามันจะดันปืนไปจะไป อยู่แถวข้างๆ ก็ดันมั่วตัวดันอยู่นั่นแหละจริงๆแล้วถ้าดันแล้วมันไม่ไปเราต้องถอยปืนออกมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อ่ะลองดำดู ถอยปืนอ่ะแล้วก็ เริ่มต้นใหม่พอหาดันอย่างนี้ก็ไม่เจอใช่ไหมพอไม่เจอก็ดึงปืนกลับมาแล้วก็เริ่มต้นหาใหม่นะครับ เริ่มต้นหาใหม่ พอมันเจอรูแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าแบบธรรมชาติไหลลื่นไปเลยเพราะว่าวัวกับสัตว์ควายกับสัตว์เนี่ยมันจะเปิดรอรับไว้ด้วยแล้วเพราะว่ามันมีเมือกหล่อลื่นอยู่ด้วยมันจะใส่ง่ายนะเนี่ยเราเห็นแล้วนะอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่เรื่องลำบากไอ้ที่ลำบากอ่ะคือหาประตูทางเข้าหน้า cervix ไม่เจอ เท่านั้นเองนะ พยายามตั้งใจทำให้ละเอียดอ่ะผ่านเลย พยายามมีสติในการทำงานนะฮะสติในการทำงานแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆทำเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าอ่าอนาโตมีของเขาเป็นยังไงส่วนประกอบของมดลูกเป็นไงแล้วเราจะสำเร็จในการเรียนผสมเทียมนะครับ นะฮะ อ่ะผ่าไปเรื่อยๆ บางตัวเราใส่ไปได้เปาะหนึ่งแล้วเปาะที่สองหายากอีกเพราะว่ามันคด นะเพราะมดลูกคดเราก็ต้องพยายามใช้มือช่วยดัดช่วยให้ตรงเนี่ย
นี่สั่น
ฮะ
สั่น
อ่าอันนี้ฮะคือคืออย่าอย่าทิ้งรูนะสอดตามรูแล้วตัดไปเรื่อยๆถ้าทิ้งรูมันจะเละ มันจะไม่เป็นธรรมชาติ อ่าสอดไปตัดไป อันนั้นทิ้งรูแล้วแหละทิ้งยังไม่ทิ้งเอออย่าทิ้งรูเสียบเสียบกรรไกรให้เข้ารูไป นั่นแหละ ไม่น่าจะใช่ น่าจะอยู่นี่นะเนี่ยรูอยู่นี่ เออมันจะต้องเป็นธรรมชาติของมันเลยมันจะต้องเป็นลำเป็นต่อตรงไปเลยเมื่อกี้ผ่าเละ อาสอดกรรไกรไว้แล้วก็กึบกึบกึบเข้าไป เนี่ยลักษณะปีกมดลูกจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ โอเคจบละไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอันนี้จบละ หารูให้เจอ เออนั่นแหละ มันจะต่อเนื่องกันเลยนะมันไม่ใช่มันจะมีขั้นมีอะไรดักไม่ใช่ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือปีกมดลูกนะครับ เนี่ยก็ยังเป็นปกติก็จะเป็นตุ่มๆอย่างนี้ ตุ่มตัวนี้คืออะไร ตุ่มตัวนี้คือ รกนั่นเอง เดี๋ยวเวลาสมมุติว่าลูกวัวมันจะเกิดตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ผนังตัวนี้จะจะหลุดออกมา หุ้มตัวลูก ซึ่งเราจะเรียกว่ารก อ่าทีนี้เนี่ยคือผนังมดลูกเป็นตุ่มๆ ตุ่มๆนี้ก็คือเม็ดดุม อืมซึ่งมันจะ เป็นตัวเดินเลือด เป็นตัวอะไรต่างๆที่ ลูกจะได้รับจากแม่ทางนี้แหละทางสายสะดืออะไรต่อมันก็จะจะเกิดในนี้เลย นะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังง่ายๆเนาะก็ ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ